เล้งอร่อยไหมถามจริง
อร่อยสิ
ผมไม่เข้าใจว่าม้าโมโหอะไรลุงน้อยว่าโบกับลุงน้อยใกล้กันเกินไปปะ โอ้โห มาเห็นควันปะ ลุงน้อยดู นี่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นวันที่คือรอคอยแล้วก็อยากจะตื่นขึ้นมามากๆเลยเพราะว่าเมื่อคืนอยากกินอะไรแซ่บๆแต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรแล้วก็จะลงมาทำก็คือขี้เกียจมากและวันนี้ไปเจอ item เด็ดทุกคนคะจะบอกว่าแนะนำนี่รสเล้งแซ่บใครอยากกินอะไรแซ่บๆแนะนำเลยและที่สำคัญถ้าใครตื่นเช้ามาแล้วอยากกินอะไรแบบร้อนๆอยากเริ่มต้นวันใหม่ดีๆนี่ข้าวต้มรสหมูสับกระเทียมพริกไทยเลยค่ะทุกคนคิดดูนะถ้าทุกคนอยากกินเล้งอะแบบตอนกลางคืนแบบโบอะทุกคนจะไปนั่งทำไหมแล้วคือตอนเนี้ยก็ไม่มีร้านที่จะซื้อแล้วคือนี่คือตัวช่วยไหมนี่เล้งอยู่ในนี้แล้วอยู่ในคัพนี้แล้วเราแค่เปิดปุ๊บใส่น้ำร้อนปั๊บแล้วก็กินแต่รสชาตินะคะวันนี้เนี่ยจะมาพิสูจน์ให้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรพอมาถึงมือช่องเรานะคะเห็นนี่ไหมเห็นรูปไหมดิฉันจะทำให้ยิ่งใหญ่อลังการมากเดี๋ยวไปเจอกันทุกคนคะเดี๋ยวไม่รอช้านะคะโบขอเตรียม station ตรงนี้นะคะในการทำเล้งแซบให้ทุกคนดูแต่มันจะเป็นเล้งแซบที่ง่ายมากๆเลยนะไม่ได้มีวิธีการอะไรเยอะมาก ขั้นตอนแรกนะคะการทำเล้งต้องมีอะไรคะ
นี่ไงเล้ง
โอเคไหนเล้งหน้าตาเป็นไงหน้าหน้าตาไงเล้ง
เนี่ย
โอเคอ่ะถ่ายเล้งนะคะ
หน้าตาอย่างนี้
นี่
เราต้มจนเปื่อยนะ
อันนี้คือต้มมาแล้วรอบนึงนะแล้วมาต้มอีกรอบนึงให้เปื่อยเอาแบบว่ากินแล้วกระดูกหลุดเลยการทำเล้งต้องมีเล้งนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะใส่แบบเป็นหมูสับอะไรเงี้ยเพิ่มก็ได้แต่สำหรับโบคือช่องโบต้องเป็นเล้งเลยเอาละค่ะทุกคนจะบอกว่าทุกคนตกใจไหมเล้งมีวัตถุดิบแค่นี้ความจริงมีแค่นี้ก็ได้แต่ว่าเราแอดผักพวกเนื้อสัตว์เข้าไปได้นี่นะคะ
ใช่
ที่ฉันเปิดแล้วนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ เขาจะมีนี่มีช้อนมาให้แล้วก็ข้างในเป็นข้าวต้ม เทเลยนี่ จากนั้นอันนี้ item เด็ด item เด็ดมาก อันนี้คือแซบ แซบเลยจากนั้นค่ะนี่แบบนี้ใส่เลย ให้ถึงขีดพอ และปิดฝาค่ะรอแป๊บเดียวเท่านั้นและทำแบบนี้ประมาณสาม cup
A few moments later.
และตอนนี้นะคะ นี่ทุกคนน่ากินมากเลยว้าวข้าวเป็นเม็ดเลยนะคะข้าวเป็นเม็ดเลยนะคะนี่โอเคเดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างใส่ในหม้อนี้ความจริงอ่ะทุกคนสามารถกินในคัพได้เลยนะแต่สำหรับช่องเรานั้นเราขอปรุงต่อ นี่ จากนั้นนะคะเนื่องจากช่องเราเนี่ยเด่นและดังเรื่องความแซ่บเพราะฉะนั้นฉันขอเพิ่มพริก คืออันนี้เป็นการทำอาหารง่ายๆมากๆเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครจะทำตามโบก็แค่นี้เลยอะเพิ่มพริกเอาแล้วก็โบมีเล้งด้วย เล้งลงลงไปเลย โอ้โหทุกคนแค่นั้น เราสามารถกินเล้งได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากค่ะ โอ้โห ด้วยความเป็นช่องเรานะคะดิฉันขออนุญาตแอดพริกเข้าไปนิดนึง
ใช่โอ้
นี่ขออนุญาตโรยแบบนี้ จากนั้นยังไม่พอขออนุญาตแอดผักเข้าไปอีกนิดนึง
มาแนวแนว
ทุกคนคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำข้าวต้มหมูสับกระเทียมพริกไทยนะคะอันนี้ ขั้นตอนแรกคือเทน้ำลงไปก่อน เหมือนเหมือนกันเป๊ะ ฉีกปุ๊บ อุ้ยมีน้ำนี่ไง แบบว่าเป็นน้ำมันแบบว่ากระเทียมเจียวเนี่ย จากนั้นนะคะเท
เย็นนะ
นี่อย่างนี้เลย ให้ถึงขีดพอนะ ปิดแล้วนะคะ
A few moments later.
โอ้โหไม่
ว้าว นี่นะคะจากในคัพเลย นี่โอ้ยข้าวเป็นเม็ดเลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาอันอื่นอ่ะใส่ในนี้เลย คือความจริงอาจจะกินในคัพก็ได้หรือว่าจะเอาออกมาทำก็ได้ แต่ของเราอยากเปรี้ยวซ่า ใส่ลงไปเลยแบบนี้ ในขณะที่เราต้มข้าวนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปด้วย เป็นน้ำซุปเลย นี่ดิฉันขอฉีกอันนี้ อันนี้คือทีเด็ด ทีเด็ดสุดก็คือน้ำมันกระเทียมเจียว หลังจากนั้นดิฉันขอเทข้าวเพิ่ม นี่เทข้าวเพิ่มเลย ไม่ต้องต้มข้าวไม่ต้องอะไรเลยนะ ไม่ต้องหุงข้าว หุยทุกคนคือน่ากินมาก หลังจากนั้นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกระเทียมด้วยนะคะเดี๋ยวขอใส่กระเทียมเจียวนิดนึง นี่โอ้โหทุกคนน่ากินมาก
อ๋อ
นี่
ต้นหอมผักชี
แล้วก็ต้นหอมผักชีลงไปอีกนิดนึง ลงไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยโรยหน้าอีก ทุกคนน่ากินมากหอมมาก
อืม
อุ้ยไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะสาบาน
อร่อยมากพี่น้อยชามอยู่นี่
อ่ะใส่เลยนี่ แบบนี้
ชามพี่น้อยอยู่นี่
น่ากินมาก จากนั้นนะคะยังไม่พอ ขอใส่หอมเจียวนิดนึง นี่แบบนี้ จากนั้นก็ยังไม่พออีก ใส่ผักโรยหน้านิดนึง ไปคุณเพชรไปจัดการ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่วันข้าวต้มเดย์นะคะ จะเป็นข้าวต้มรสเล้งแซบกับข้าวต้มรสหมูสับกระเทียมพริกไทย เพราะฉะนั้นขอชิมเลย เดี๋ยวจะแบ่งให้คุณแม่ก่อน
เยอะนะ
น้องน้อยแบ่งให้โบหน่อยดิ ทุกคนสามารถกินในคัพได้นะ เพราะว่าเขามีช้อนให้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากแบบแอดเครื่องเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ทำแบบโบได้ เพราะว่าความแซ่บเนี่ยมันจะทวีคูณ ใครสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้น
อื ม
อืม
เหมือนทำเอง
โอ้โหถามจริงอันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะแค่ใส่ไอเนี่ยไอหมูเนี่ยเพิ่มอ่ะ
เหมาะสำหรับไปเฟ้นตั้งแคมป์อ่ะตั้งโครงตั้งแคมป์อร่อยนะกินง่ายๆนะ
อืม เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะหอมตัวเครื่องของเขาแล้วก็หอมแบบความเป็นกระเทียมของเขาเขามีกระเทียมมาให้ด้วยนะทุกคนเล็กๆเรามาเติมเองได้นะ
แต่เรามาเติมเองได้ โคตรอร่อย เหมือนม้าทำเองเลย
อือหือ รสขอชิมอันนี้เลยอยากมากอันนี้คือเล้งเป็นเล้งแซ่บจะบอกว่าน้ำซุปของเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ขอชิมซุปก่อน
สวยไหม
ไหว เอาทาปากให้มันหน่อย
น้อย
อืม
บูมไม่เคยคิดว่าข้าวต้มจะสามารถทำให้เรามีความสุขได้ขนาดเนี้ย
เพราะเราหิว
ออกเปรี้ยวหน่อย
หุยแซ่บมากทุกคนการใส่พริกเพิ่มทำให้แซ่บแบบทวีคูณเลยนะคือใครไม่กินเผ็ดก็คือไม่ต้องใส่พริกเพิ่ม โอ้โห
หยิบเลยนี่นะ
ไปเลยหยิบไปเลยกินเลย
นี่เล้งไม่เกาะกระดูกเลยนะ
เล้งไม่เกาะกระดูก
นี่
คือเล้งอ่ะคืออะไรอ่ะ
ช่วงสาระน่ารู้กับโบว์กัญญารัตน์ เล้ง ย่อมาจาก เปียเล้ง และที่เอามาย่อเหลือแค่เล้งเพราะหมายถึงกระดูกสันหลังของหมูและในภาษาจีนคำว่า เล้ง มีความหมายว่า มังกร นั่นเอง
หืม
อาเล้งอาเล้ง
อือหือเล้งแซบคือแซบจริงใครที่ทำเล้งไม่เป็นแล้วอยากกินเล้งในวันที่แบบหาเล้งไม่ได้ไปหาซื้อเลยแล้วก็แค่เอาหมูใส่เอาหมูสับใส่ก็ได้นะไม่ต้องเอาเล้งจริงก็ได้ถ้าเกิดว่าหายากอ่ะ หืม วันนี้สดใสไหมตอนเช้า มีเวลาเหลือในการทำงานคุยบ้างก็ได้นะบอกว่าลุงน้อยคือหิวที่สุด
อร่อย ไม่อร่อยคือไม่อยากคุยอ่ะ
อ่ะเล้งเลยมาถามจริง
อร่อยสิ
ผมไม่เข้าใจว่าม้าโมโหอะไร
โอ้โหหิว
อย่างนี้ต้องนอนดูดตอนกลางคืนเนี่ย ก่อนนอนเอาไปดูดได้เนี่ย
แต่โบงงว่าอะไรปะน้อยสมมติว่าเรากินของร้อนเข้าไปทำไมลิ้นเราถึงไม่สุก เข้าใจปะเนี่ยสมมติเรากินแบบร้อนๆเข้าไปเลยอะลิ้นเราทำไมถึงไม่สุกทำไมแบบหมูถึงสุก
เออ
น่าคิดไหมลุงน้อยว่าโบกับลุงน้อยใกล้กันเกินไปปะ
กลัวไปเกินละ
โอ้โหเฮ้ยเล้งแซบคือที่สุดดูดูความแซบของเขา
เพื่อนจ๋า กระดูกเขา
โอ้โห แล้วมากินกับข้าวต้มนะ
สูตรมันไม่ได้
อือหือเอาจริงป่ะสาบานนะไม่คิดว่ามาจากไหนครับเหมือนทำสดๆเลยอะอ่ะเอาจริงถ้าเราเราไม่ได้เพิ่มไอกระเทียมเจียวอย่างเงี้ยรสชาติก็มีความหอมเพราะว่าชิมรสไปแล้วชิมน้ำไปแล้วก็หอมแต่พอแบบว่าเราเพิ่มหรือเราแอดเครื่องเพิ่มอย่างเงี้ยมันทวีคูณทุกคนเข้าใจป่ะ
คิดว่าทำเอง
อือหือ นี่คืออร่อยมาก
ทำกินง่ายๆเนาะเช้าๆมาก็จ้องได้เลย
อืมใช่
มา
หมักเลยนี่
ดีกว่า อันนี้เราเติมได้เต็มที่เลย
โอ้โห แซ่บ อือหือ กินจริงๆเนาะ หิว จะบอกว่าเล้งคือหอมกลิ่นมะนาวมากสดน้ำซุปแล้วคือแบบจี๊ดจ๊าดอ่ะ อือหือ
อ่ะ
หม่าม้าคือกินจริงๆนะจะบอกว่ากลิ่นเด่นมากเลยเนาะตัวเล้งอ่ะกลิ่นคือแบบชัดมาก
อ้วนไม่ยุบเลยอ้วนกินอ่ะ
อ้วนกินเล้งอ่ะบอกว่าใครที่เรียนดึกๆนะหรือว่าใครที่แบบอ่านหนังสือดึกๆอ่ะ
อืม
โอ้ขอบคุณค่ะลูก
สามารถเอาเล้งไปกินได้เลย
กินแล้วต้องหลับตา
โอ้โหโบยอมเลยให้เล้งเลยแต่มันร้อนมากอ่ะทุกคนดูควันดิเห็นปะ
อืม
เห็นควันปะ
อืม
<laughs> ลงหน่อยดู นี่
อืม
จะบอกว่าเรามีแอดเพิ่มนะคะ
ไม่เอามาแล้วพอแล้วอย่าใส่
อ๋อ
แทบจะไม่ใช่ข้าวต้มคับแล้วอะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอืม
ดูยังไง
โอ้ วันนี้บุ๊กน่ารักที่สุด
อืม
มีเบอร์บัญชีไหม
โอ้ย
บุ๊กมัน
ขอให้บุ๊กเจริญรุ่งเรือง
ขอให้บุ๊กเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานขอให้เฮียรักมากๆ อือหือรสหมูสับเนี่ยจะหอมกระเทียมพริกไทยแล้วก็กระเทียมเจียวมากๆที่สำคัญมีความเผ็ดเล็กๆแบบเป็นพริกไทย อืมจริงๆบ้านเราอะต้องมีพวกนี้ตุนไว้ที่บ้านนะเพราะว่าทำงานกันดึกมากเวลาลุงน้อยหิวลุงน้อยก็เอามากินได้เลยนะเพราะว่าข้าวเป็นเม็ดเลยอะไม่ต้องไปนั่งหุงข้าวให้ทายว่าสองคัพนี้ราคาเท่าไหร่
อ่ะแล้วยี่สิบห้าป่ะ
สิบแปดบาท
ไม่แพง
ถูก
หาซื้อได้ง่ายด้วยตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอามาตุนไว้หน่อยแค่ต้มน้ำร้อนใช่ป่ะ
อืมตอนกลางคืนน้อยมากินอะ
เออ
แล้วไม่นอนไง
ตอนเช้าถ้าเกิดหิวมากๆแล้วม้ายังไม่ทำอะไรให้กินก็เนี่ยข้าวต้มและที่สำคัญคือร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปมีใช่ไหมห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปก็มีมีทุกห้างไปดู
อืม
น้อยเร็ว
ไม่ไหวแล้วไม่ใช่น้อยเนี่ย
เออใช่เต็มถ้วยเลย
เต็มถ้วยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยลุงจะเป็นนักกินจุระดับโลก
กล้าพูดจริงๆ
พิซซ่าห้าสิบแผ่น หมูสะเต๊ะเจ็ดร้อยไม้
ที่สำคัญนะคะตอนนี้ไม่ได้มีแค่สองรสชาตินี้นะมีรสชาติซุปไข่รสกุ้งกระเทียมแล้วก็มีปลาทรงเครื่องนี่เดี๋ยวขึ้นให้ตึ๊ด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 มีทั้งหมดห้ารสชาติด้วยกันใครที่อยากลองก็ลองไปเลือกดูได้ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มแล้วอร่อยได้ขนาดนี้ก็คือทำถึงนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปก่อนนะคะ
บายเพื่อนเจอกันงวดหน้าไม่พลาดแน่
หมายถึงคลิปเหรอ
หวย
มาทำอะไร
ข้าวต้ม
ง่ายไหม
ง่ายมาก
ดีๆก็ไปทำข้าวต้มมากิน
มันไม่อยากสั่งสั่งไม่ถูกใจ
โอเคจบ อ่า